นัตโตะที่เอาไปตากแดดไว้อะ ก็ได้กี่วันแล้วนี่จำไม่ได้แล้วอะเอ๊ะกี่วันนะ1 2 2 วันล่ะ เดี๋ยวนะฮะหนึ่งวันนั้น จำเวลาไม่ค่อยได้เนี่ย ก็เอาวัน2 วันหรือ3 วันนี้แล้วกัน แล้ววันนี้ก็แห้งแล้ว แต่ว่าเป็นการแห้งแบบช่วงเย็นๆเนี่ย เราก็เลยยังไม่เอาไปปั่น เป็นผง เดี๋ยวพวกนี้ก็ จะต้องเอาปั่นเป็นผงซึ่งอาจจะต้องตากแดด จัดๆอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเอามาปั่น หรือแม้แต่ถ้า เอามาปั่นเลยแล้วก็ สำรวจดูว่าแห้งขนาดไหนเอาไปตากอีกก็ได้เป็นผงๆนะฮะ วิธีการใช้แล้วก็ เอามาผสมอาหารต่างๆได้เลยจ้ะ เราทำเพื่อเป็นการเก็บรักษานัตโตะ ไว้ แล้วผง ที่ได้จากการปั่นนัตโตะที่ตากแห้งเนี่ยนะ สามารถเอาไปเป็น หัวเชื้อนัตโตะได้เลยนะจ๊ะ ขณะที่เขาเป็นผงแห้งๆเนี่ย ซึ่งเขาก็จะมีความชื้นอยู่บ้างนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าเขาซับความชื้นจากสิ่งแวดล้อมด้วย ก็มีเชื้อที่เขาขยายตัวยึดพื้นที่อยู่จ้ะแล้วก็มีเพิ่มขึ้นด้วยตลอด เวลาที่เขาทำได้อะ ตอนที่เราไปตาก แรกๆอะ แม้ว่าแดดจะแรง เขาก็ทำงานของเขาเต็มที่อีกนะ เขาทำงานได้เร็วด้วยซ้ำไปเร็วมากเลยล่ะ กลิ่นก็ออกมาเลยอะ จากเดิมเราบ่มไว้24 ชั่วโมงแล้วก็ไปตาก แดด พอไปตากเนี่ยอุณหภูมิเขาก็จะ เพิ่มขึ้นอ่ะ เหมาะสมที่เขาจะเจริญเติบโตเลยอ่ะ ถั่วก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลมากขึ้นเลย จากเดิมเป็นถั่วเหลืองก็จะเป็นสีน้ำตาลมากขึ้น เข้มขึ้นกลิ่นก็แรงขึ้น กลิ่น เมื่อตาก แห้ง กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นปลา แห้งจ้ะ เป็นกลิ่นปลาแห้งนั่นแหละ แล้วถ้าสังเกตกลิ่นดีๆก็จะเป็นกลิ่นแบบน้ำปลาจ้ะ หรือว่าเป็นกลิ่นเหมือนกับปลาร้านิดๆ ดังนั้นเมื่อเราบดแล้ว เขาก็จะมีกลิ่น ซึ่งมีกลิ่นถั่วอยู่จ้ะ แต่เมื่อบดเป็นผงแล้วกลิ่นของถั่วก็จะลดลง แล้วก็ยึดพื้นที่โดยนัตโตะทะละแล้วก็เป็นกลิ่นนัตโตะ วิธีการทานแล้วก็เอา ผงนี้ไป ผสม ในอาหารหรือว่าจะทำเป็นยำก็ได้จ้ะ ทำเป็นแบบยำนัตโตะนั่นแหละ ใส่ เครื่องปรุงแบบที่เราต้องการอย่างนั้นก็ได้จ้ะ ถ้าจะเอาเรื่องความอร่อย เราทานนัตโตะปกติเราถือว่าอร่อยสุดแล้วล่ะจ้ะ ที่เอามา ทานมีเส้นใย เอามาปรุงรสอย่างนั้นอร่อยละ ที่เราทำเป็นผงเนี่ยก็เพื่อว่า จะดูว่าเราจะเก็บรักษาไว้เป็นผงนี้ จะดีไหมแค่นั้นเอง เพื่อ เราจะได้ มีต่อว่าสามารถไปทำอะไรได้บ้างแบบที่เราลงรายละเอียดไปแล้วจ้ะ สะดวกในการ เก็บรักษาในการขนส่ง แล้วเขาก็ยังคงความสดอยู่ตลอด เพราะว่าเชื้อเขาไม่ตายจ้ะ เขาอยู่ใน ถั่ว ตากแห้งนั่นแหละจ้ะ ซึ่งวิธีการเนี้ย ที่ภาคเหนือเขาก็ทำโดยวิธีการนี้เช่นเดียวกันจ้ะ ก็คือเอา ถั่วเหลืองเนี่ยมาทำให้สุกแล้วเขาก็จะเกิดเชื้อนัตโตะขึ้นนะฮะ บ่มไว้แล้วก็ เอามา ปรุงรสหรือไม่ก็เอามาตำ แล้วก็ทำให้เขาเป็นแผ่น ตากแดดให้แห้งอะฮะ ก็เนี่ยเป็นแบบที่เราทำเลย แล้วเวลา ใช้ ถ้าอยากจะให้หอมก็เอาไป ปิ้งไฟซึ่งเขาสุกอยู่แล้วนะ เพราะว่าได้มาจากถั่วที่ทำให้สุกมาก่อนแล้วไงจ๊ะ หรือว่าถ้าไม่เอาไปปิ้งไฟก็จะเอามาตำให้ละเอียดก็ได้ ซึ่งก็จะตำยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าไปปิ้งไฟให้เขากรอบๆก็จะตำง่ายหรือจะไปทอดก็ได้ อันนี้คือถั่วแบบภาคเหนือที่ทำ ก็เป็นถั่วที่มีเชื้อนัตโตะอยู่ด้วยล่ะ ที่เขาเรียกว่า บาซิลัสซับทิลิสนั่นเอง แต่แบบของเรา เรายังไม่ได้ปรุงรส เพราะว่าถ้าปรุงรสแล้วเอามาตาก มัน ก็จะทำให้รสชาติเขาก็จะ โดยเฉพาะถ้าเราปรุงรสด้วยซีอิ๊ว ก็จะทำให้กลิ่นรสชาติก็จะ ถูกการตาก ทำให้ระเหยไปอ่ะ เสียประโยชน์จ้ะ เราควรจะเก็บ ความอร่อยไว้ในขวดซีอิ๊ว ให้แล้วเวลาเอามาใช้ เราก็ค่อยเอามาผสมกับผงถั่ว นัตโตะ ที่ยังไม่ได้ปรุงรสก็ได้จ้ะ หรือถ้ากรณีเรา จะเก็บ หรือว่าขนส่ง เราก็สามารถแยกถุงได้จ้ะ เป็นต้นว่าถุงที่เป็นถั่วป่น ถุงที่เป็น ซีอิ๊วอย่างเงี้ยจ้ะ ถุงที่เป็นเครื่องปรุงอื่นๆโดยยังไม่ต้องผสมกัน ให้เวลาใช้ก็เอาแต่ละถุงออกมาผสมกัน มันคนละความหมายกับการผสมกันแล้วอยู่ในถุงเดียวนะฮะแล้วก็เก็บไว้มันคนละความหมายกันจ้ะ แล้วก็จะได้ความสดขึ้นมาทันทีเลย เพราะของแต่ละอย่าง เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังสดใหม่อยู่ในตัวเขา เอาแต่ละอย่างมาผสมกัน กับการที่ผสมแล้วแล้วมารวมกันไว้แล้วก็เก็บ เขาก็จะเป็นรสชาติ ที่เมื่อผสมแล้ว เขาก็จะเป็นชีวิตอีกรสชาติหนึ่งอะ ซึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป ก็จะเปลี่ยน รสชาติไปด้วย จ้ะ แต่ถ้าเป็นกรณีของนัตโตะเนี่ยรสชาติที่เปลี่ยนไปไม่ได้เป็น ของไม่ดีเป็นของที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ก็คือจะเป็น วิตามิน เป็นแร่ธาตุที่ดี โดยเราบางทีเราไม่คุ้นเคย ที่บอกว่ามีความขมมากขึ้นนั่นเองฮะ การทำหน้าที่ ของการเป็นกัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI สามทัศโดยคุณบุษจันทสโร เราก็ ทำแบบที่เราดำเนินชีวิตอยู่อย่างนี้เองจ้ะ ให้ เขาทำเหมือนที่เราทำ แค่ง่ายแค่นี้นะฮะ เพราะว่ารายละเอียดของการ เป็นชาวศิวิไลวีสามทัศน์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทโสชัดเจนอยู่แล้วจ้ะ แล้วเราเองเราก็เห็นข้อแตกต่าง อยู่แล้ว กับการดำเนินชีวิต แบบที่ไม่ใช่ ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศน์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นชีวิตที่ลำบากมากเนี่ย เป็นชีวิตที่เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ใช้ร่างกาย เพื่อจะยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามทัศน์พระเดชคุณพระสดจันทสโร เรา ก็ นำตัวเราเองแล้วก็นำ ให้ ตัวเราเองและก็ผู้อื่น ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกายรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศน์พระเดชคุณพระสดจันทสโรจากทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพานเพื่อ การสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศน์พระเดชคุณพระสดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเราจ้ะ เชิญเราได้ ทำหน้าที่กันต่อจ้ะ